คือการแสดงออกทางกายที่พร้อมไปด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูล แม้แต่การเสียสละแรงงานที่เรามาช่วยงานวัดหรือว่างานสังคม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการเสียสละ แรงงานเสียสละกำลังของเราช่วยสังคม ทำแล้วก็ทำให้มันใจสบาย ไม่ต้อง ไปหวังอะไรนะ อย่างที่เคยพูดให้ฟังอะไร เข้าไปในหมู่บ้านไหน ถนนหนทางในหมู่บ้านสะอาดสะอ้าน ก็แสดงถึงความสามัคคีของชาวบ้าน แสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชนในหมู่บ้านว่ามีความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลเอาใจใส่งานสาธารณะ เวลานัดทำความสะอาด ถนนในหมู่บ้าน พร้อมเพรียงกัน เวลาเรานั่งรถผ่านบ้านโน้นบ้านนี้ไปถนนหนทางก็สะอาด สะอาด บ้านไหนที่เราไปเจอแบบนั้นเราก็รู้ว่าเนี่ย ชาวบ้านเขา สมัครสมานสามัคคี ปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ <coughs> ความสามัคคี นี่คือการเสียสละ ต่อมาก็ การแสดงออกทางกาย กราบไหว้ ความอ่อนน้อมถ่อมตน พวกนี้ก็เป็นการ แสดงออกทางกายที่ประกอบไปด้วยบุญกุศล ถ้าคน มีทิฏฐิมานะเป็นคนหยาบกระด้าง ถือมั่นยึดมั่นในตัวตนเป็นใหญ่ มันก็ทำไม่ได้ แต่ถ้า ใคร รู้จัก กราบรู้จักไหว้รู้จักแสดงออกสวัสดีวัดเรา รู้จัก บางทีนี่ เราไปที่ไหนที่ไหนเวลา รถเคลื่อนเข้าไปในวัดเขาหรือว่ารถเราจะออกจากวัดเขามีญาติโยมมายืนพนมมือ นั่นแสดงว่า กิริยาที่เป็นบุญ ทีนี้ก็ประกอบกันด้วยการ ให้ข้าวปลาอาหาร ดูแลปัจจัยสี่กับพระเจ้าพระสงฆ์ก็เช่นกัน ก็อาศัยกายที่เป็นกิริยา นะ แสดงออกประกอบ สำเร็จด้วยการให้ทานเรียกว่า บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ทานนามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ทีนี้กายมันสำเร็จแล้วใจเรามันก็ควรที่จะต้องให้สำเร็จไปด้วย ใจน้อมไปในสิ่งที่ตนทำ คนอื่นจะรู้ไม่รู้ เราไม่เป็น ส่วนสำคัญตรงนั้นนะ ขอแต่ให้เรารู้ว่าเราทำดี ทำแล้วก็ไม่เบียดเบียนตน ทำแล้วก็ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ให้แล้วตนเองก็ไม่เดือดร้อน บริจาคแบ่งปันส่งเสริม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เงินทองที่เราหามาได้ เอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยมันก็เหมือนกับ โยนลงก้นเหวนั่นแหละ มันไม่เต็มสักทีหนึ่ง หาใส่ปากใส่ท้อง ก็เหมือนกับ ใส่ปากงูเห่า <laughs> เวลามันหิวมามันก็ รบเร้าเราไปหามาเห็นไหมไม่มีจะกินก็ไปลักไปขโมยเขาก็มีเป็นโทษเป็นอันตรายมันฉกเราเลยนะ ท่านจึงว่า ฝังไว้กับพุทธศาสนา เวลาให้ไปแล้วก็รู้จัก ทำใจตนเองให้มันสบายสบาย สมกับที่ท่านบอกว่า คนผู้บริจาคทาน อยากรวยให้ทาน รวยจิตรวยใจนั่นนะ ใจมันไม่ใช่เป็นใจที่คับแคบ ไม่ใช่เป็นใจที่ขัดสน เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความเอื้อเฟื้อความเสียสละ มันหายากนะใจแบบนี้ในยุคปัจจุบันในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันหายาก มีแต่ ความคับแค้น มีแต่ความเห็นแก่ตัว ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอแหละ คนในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาไม่คิดว่าเขาจะตายจากเรื่องเหล่านี้ไป คนมันก็ตายเห็นอยู่ ทุกวันทุกวัน ไม่ว่าอะไรสิ่งของ สามีภรรยาก็ทิ้งไว้ข้างหลังหมดไม่มีใครเอาไปได้สักคนหนึ่ง ไม่คิดหรือว่ามันจะมีความสุขจริงไหม พอมีแต่ความอยากหาเงินทีนี้มันก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยห่างเหิน ไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว ลูกเต้าสามีภรรยา ปีหนึ่งจะมีโอกาสมาพบหน้าค่าตากันสัก5 วัน 10 วันก็ ลำบาก ในหัวใจมันก็พร่องอยู่ตลอด มีแต่ความโหยหา โหยหาความรัก โหยหาความอบอุ่นนะ เราก็คิดว่ามีเงินแล้วมันจะบันดาลสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้เรา ก็เลย พากันเที่ยวหาแต่เงินนะ พอมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจนะ เห็นไหม แสวงหาอำนาจ พอได้อำนาจมา ได้ตำแหน่งมา เราก็จะมีเงินตามมา พอมีเงินมาก็จะไปหา ซื้อ อยากได้รถก็จะได้รถ อยากได้บ้านก็จะมีบ้าน ทีนี้ก็นึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นตัวบันดาลความสุขให้กับตนนะ คนก็เลยตะเกียกตะกายหา แต่อำนาจนะ แข่งกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้มีวันหยุดวันผ่อนแหละ ตะเกียกตะกายหาอำนาจ เพราะอะไรล่ะก็เพราะต้องการเงิน พอมีเงินแล้วมันก็จะ พอมีอำนาจแล้วมันก็จะมีเงินเข้ามา พอมีเงินเข้ามาแล้วก็มันจะทำให้มีความสุขก็คิดกันอยู่แค่นี้นะ คนที่มีเงินแล้วไม่มีความสุข มันก็มีให้เห็นอยู่ เพราะว่า เศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย ต้องเช่าต้องอาศัยบ้านเพื่อนนอนนะ ไม่มีบ้านอยู่นะ แกก็มีอุดมการณ์แปลกๆเหมือนกันเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ กำลังทำทัวร์เขาจะไปเที่ยวไหนจะไปเที่ยวดาวอังคาร ที่นั่งละ แสน แสนเหรียญนะ <laughs> ลองคิดดูดิ <laughs> เลย โปรเจกต์เขาเนี่ยจะเอาคนไปเที่ยวดาวอังคาร หาแต่เงินเลยนะ อย่างที่พวกเราหากันอยู่ทุกวันนี้แหละ มีเงินน้อยมันก็มีความสุข ถ้าเราวางใจเป็น มีเงินมากก็มีความสุข ถ้าเงินที่ได้มานั้นมันชอบธรรม อำนาจเหล่านั้นถ้าได้มาโดยความชอบธรรมโดยความสามารถของตนมันก็มีความสุขไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีบังเบียดเสียดกัน บางทีการที่จะ ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆนั่น ไม่รู้ข้ามศพคนไปกี่ศพก็มี ก็อยากมีอำนาจ พอมีอำนาจแล้วก็จะมาบริหารโน่นนี่คนมันก็คิดกันอยู่แค่นี้นะ แต่อำนาจที่มันมีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยก่อนพุทธกาลก็ดีเมื่อพุทธกาลหลังพุทธกาลก็ดี อำนาจเหล่านี้ไม่มีใครจะไปต่อกรกับมันได้หรอก อำนาจของความเจ็บอำนาจของความแก่อำนาจของความตายนี่ <laughs> โอ้มันลองคิดดูสิอำนาจพวกนี้มัน จะเก่งจะเด่นจะดังขนาดไหนมันก็ รั้งไว้ไม่อยู่เลยนะ ไหลไปเอียงไปเทไปลาดไปชันไปอย่างพวกเราเนี่ยแหละชีวิตแต่ละวันกำลังไหล ไป เอียงไป ไม่รู้วันไหนแหละ <laughs> มันจะเกิดขึ้น ท่านจึงให้เป็นคนรู้จัก ใช้ทรัพย์ที่มันมีอยู่นี้ให้มันเป็น แม้แต่การแสวงหาทรัพย์ ท่านก็ให้แสวงหาโดยวิธีการที่มันถูกต้อง สัมมากัมมันโตการทำการงานที่ชอบ ไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ไปค้าขายสัตว์มีชีวิต ไม่ไปลักไม่ขโมยนี่คุณธรรม ทุกวันนี้บ้านเราเมืองเราเนี่ย น้ำเมามันเป็นที่หนึ่งแล้วล่ะนะ มันอยู่ได้ด้วยน้ำเมานี่แหละ ลองพิจารณาดูดิ นักกีฬา ทีมชาติ ธงชาติไทยแปะหน้าอกเสื้อ แผ่นนิดเดียวนะ แต่ว่าโฆษณาช้างตัวเริ่มเทิมมัน <laughs> แต่มาก็ยังมาคิดอยู่เอ๊ะนะ โอ้จะว่ายังไงนะโลกนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเอามาพูดนี้ก็ไม่ได้มีเจตนา ว่าเขาไม่ดีหรอกนะ เพียงให้ทำให้เรารู้ว่า มันจะเลิกได้ยังไงก็เหมือนการพนันนี่แหละ มีมาตั้งแต่สมัยหวยกอหวยขอนั่นแหละจนมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่รู้อะไร วัดก็กลายเป็นแหล่งอบายมุขไปแล้วส่วนมากกันนะ เมื่อไม่กี่วันวันนี้ก็ มีการบวงสรวงกันมหาเทพ บูชามหาเทพห้าพระองค์เสี่ยงดวง <laughs> ใครหวังโชคลาภ คนแห่เป็นแน่นวัดนะ เป็นการสนับสนุนให้คนเล่นหวย เป็นการสนับสนุนให้คนเล่นการพนัน มันทรุดโทรมลงไปขนาดนั้นแล้ว นักบวชนักพจน์เราทุกวันนี้นะ จะไปเอาอะไร นั่นนะ บวชเข้ามาแล้วจะไปมีอะไรมากมาย จะไปวิ่งหาเงินเหมือนแมลงเม่าวิ่งตอมไฟนั่นแหละ เดี๋ยวปีกร่วง บินไม่ขึ้นก็เป็นเหยื่อมดแต่ทีนี้ โดนคนเดินเหยียบย่ำตายนะทีนี้ พระสงฆ์ทุกวันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม โอ้พุทธศาสนา ของดีมีเยอะแต่คนไม่เอาไปอยู่แต่กับพี่นอกมันนี่แหละ เปลือกนอกมันนี่แหละ ไม่รู้จะเอาอะไรนะเขาถึงบอกว่ามีช้างอยู่โขงหนึ่งนะ เช้ามาก็พากันไป หากินยอดไม้ใบไม้หากินหญ้า ฝั่งนี้หมดก็ไปหาฝั่งโน้น ฝั่งนี้หมดก็ไปหาฝั่งโน้น ในโค้งช้างนั้นมีช้างหนุ่มอยู่ตัวหนึ่ง มันมีนิสัยขี้โกง <laughs> มีนิสัยเห็นแก่ตัว พอดี เดินไปกับฝูงกับโขงช้างด้วยกันนั่นแหละ ก็ หลบออกไป ทีนี้ไปเจอ โอ้ยใบไม้ปลิใบดอก หญ้ากำลังเขียวชอุ่มงามกินคนเดียวนะ พอได้เวลากลับก็มา ลอยเข้ากับหมู่โขงช้างเหมือนเดิมกับ โขงช้าง เช้าก็ออกมากับเขา ลอยไปกินอยู่คนเดียวอยู่นั่นแหละนะ <laughs> สุดท้ายทีนี้ กินไปกินมามันก็จะหมดที่นี่เหลืออยู่จอมปลวกอยู่นะ ก็ไปยื้อไปดึงเอางวงไปยื้อไปดึงยอดไม้ ทีนี้มันกระเทือนไปถึงในจอมปลวกก็มันมีงูเห่าอยู่งูเห่าก็โมโหดิทีนี้ ใครมาพังบ้านกูใครมาพังบ้านกู ออกจากกรูออกจากโพรงจากจอมปลวกมาก็มาฟัดเอาซะ ช้างโดนพิษงูเห่าทีนี้ก็ตายเลยทีนี้ ไอ้ช้างนี่ก็ตายเพราะความโลภ เห็นไหม เหมือนคนทุกวันนี้น่ะนะ พอโลภมากมาไม่อยากเหนื่อย มีอยากมีเงินแต่ไม่อยากเหนื่อย ตัวเองไม่มีปัญญาไม่มีวิชาความสามารถอะไรแต่อยากเป็นใหญ่อย่างนี้ก็ตะเกียกตะกายไปเป็นใหญ่ <laughs> เขาถึงบอกว่าเซ็งเซ็งเซ็ง โง่แล้วได้เป็นใหญ่ <laughs> ไม่ว่ายังไงทีนี้ มันก็ฟัดสู้กันนะดิกับงูเห่าทีนี้มันไม่ใช่ตายง่ายๆพิษมันกว่าจะแผ่ไปถึงไอ้ ทั่วร่างกายของช้างตัวช้าง เอางวงจับงูเห่ามาฟัดใส่ต้นไม้ งูเห่าก็ตายเพราะความโกรธ เห็นไหมคนทุกวันนี้พอมีความโลภขึ้นมาปุ๊บ แข่งแย่งชิงดีกันถูกสกัดโน่นนี่ก็มีความโกรธฟ้องร้อง ตีฟันรันแทงกันก็เพราะความโกรธนี่แหละไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกบันดาลโทสะโกรธมา อยู่กลางถนนก็จอดรถลงมาฟัดกันก่อนเอา แสดงแม่ไม้มวยไทยกันกลางถนนนี่แหละ <laughs> คนจอดเชียร์กัน ยังกับศึกการกุศล เห็นไหม ทีนี้พอตายไปแล้วทีนี้อ้าว3 วัน 4 วันมาช้างมันก็จะกำลังจะขึ้นอืดเลยทีนี้ อีแร้งมาเจอทีนี้ก็อ้าวแล้วทีนี้ จิกตรงไหนก็หนังช้างมันหนามันใหญ่เนาะจิกยากลำบาก ทีนี้ก็เข้าไปกินทางรูตูดของช้างกินเข้าไปเรื่อยกินเข้าไปเรื่อย2 ตัว 3 ตัวนะ กินอิ่มแล้วก็กลับ ถิ่นตน วันใหม่ก็มากินต่อมุดเข้าไป ทางตูดช้าง <laughs> พอกินไปกินมากินมันเพลินมันกินมันลึกเข้าไปเรื่อยลึกเข้าไปเรื่อยทีนี้ หนังช้างมันเหี่ยวมันฟุบลงเลยทีนี้ อีแร้งก็ตายอยู่ในท้องช้างออกมาไม่ได้ทีนี้หาทางออกไม่เจอไม่รู้จะออกทางไหน อ้าวว่ายังไงล่ะทีนี้ อีแร้งก็ตายเพราะความหลงเนี่ยนะ <laughs> หลงอยู่ในนี่แหละ หลงอยู่ในอารมณ์นั่นเองนี่แหละหลงในเรื่องกินหลงในเรื่อง อารมณ์หลงโอ้ยเปิดเผยทั้งคนหลงอยู่ทุกวันนี่แหละ พอหลงในเสียงว่ายังไง มีปากมีเสียงกันแย่งนักร้องกันนะเห็นไหม หลงในการพูดคุยเป็นยังไง ทะเลาะเบาะแว้งกันแย่งหนุ่มแย่งสาวกันหลงหลงเสียง หลงสัมผัส สารพัดเรื่องความหลงเหมือนกับอีแรงเนี่ยที่มันหลง สุดท้ายก็ตายอยู่ในท้องช้าง ช้างตายเพราะความโลภ แทนที่จะชักชวนเพื่อนมีความเสียสละเราไปเจอแหล่งที่มันอุดมสมบูรณ์นะปะ บอกหัวหน้าจากฝูงจากโขงซะปะ ชวนเพื่อนไปชวนพี่ชวนน้องไปกินด้วยกัน จะได้อิ่มน้ำสำราญแบ่งปันกันกินไม่เอา หลีกออกจากโขงไปกินคนเดียวจะได้อิ่มคนเดียวจะได้เก็บไว้กินนานๆมันแรง มันแห้งแล้งจังที่อื่นเลย นี่ช้างก็ตายเพราะความโลภ ไอ้งูเห่าก็ตายเพราะความโกรธทีนี้ ใครมารื้อบ้านกูใครมาขย่มบ้านกู ร้อยวันพันปีกูนอนอยู่ในโพรงในรูในบ้านกูนี่ไม่ได้มี อะไรมาสั่นสะเทือนอย่างนี้โอ้ยเหมือนกับแผ่นดินสิถล่ม เหมือนกับบ้านสิ จะพัง เหมือนเมื่อคืนนี้ลมโกรกมาเห็นไหมล่ะโอ้ย ไม่รู้ยังไงตอนไหน ตอนกลางวันก็โดนกันไปหลายที่นั่นนะ หลายจังหวัดโดยเฉพาะทางอีสานเหนือนั่นนะ ฝนลูกเห็บว่ากันไปโน่นนั่นแหละ เพราะมัน แรงกดอากาศต่ำ พอพายุมาลมเร็ว เม็ดฝนที่มันหล่นมาจากข้างบนมันไม่ใช่หล่นมาเม็ดเท่าที่เราเจอเป็นเม็ดฝนในสายฝนเนี่ยนะมันหล่นมาลูกเท่าหัวเท่ากำปั้นนี่นะเป็นก้อนน้ำแข็งกันนะ ก็มันจะผ่านชั้นอากาศมาละลายเป็นเม็ดฝนเป็นน้ำนี่มัน ทำให้เราว่าน้ำฝนน้ำฝนเนี่ยมันผ่านไม่รู้มากี่ชั้นต่อกี่ชั้นนะ นี่มันมาเร็วเกินไปทีนี้มัน ละลายไม่หมดก็เลยกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง หล่นลงมาแล้วก็เรียกลูกเห็บ <laughs> ไม่รู้แม่เห็บมันอยู่ตรงไหน เกิดมาก็เจอแต่ลูกเห็บลูกเห็บนี่แหละ แต่มาเกิดมาอายุ50 กว่าปีเดี๋ยวก็เพิ่งเจอ2 ครั้งเองนั่นแหละ เจอ2 ครั้งเองเท่านั้นแหละโอ้ยมันสนุกสนานเป็นเด็กไม่ได้นึกว่ามันจะเป็นอันตรายหรอกมันก็ลูกไม่ใหญ่หรอก เท่า หัวแม่มือนี่แหละเท่ากับจอมนิ้วก้อยนี่แหละปลายนิ้วก้อยนี่แหละ ขนาดนี้แหละ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่าลูกเห็บลูกเห็บ ลูกเห็บมาแต่โน่นแหละ เห็นไหมล่ะ ทีนี้ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจากสภาวะอารมณ์ อย่างที่พูดให้ฟังนั่นแหละ ช้างก็ตายเพราะอารมณ์ โลภเป็นหลัก เหมือนคนในสมัยปัจจุบันผิดในสังคมทุกวันนี้ ความโลภนำพาให้คนทำเรื่องเร็วๆได้พูดจาเร็วๆได้ พูดจาเร็วต่ำช้าพูดแบบไหนพูดโกหก พูดนินทาพูดคำหยาบพูดส่อเสียด ท่านจึงพูดเรื่อง มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แบบฝึกหัดข้อนี้พวกเราทั้งหลายอย่าถลำอย่าล่วงเกิน ฝึก ให้รู้ไว้มันเป็นอันตรายต่อชีวิตต่อการดำรงอยู่ของเราถ้าใครไปโกหกไป นินทาคนอื่นมันไม่ดี ไปพูดจาส่อเสียดพูดคำหยาบมันไม่ดีท่านบอกว่าอย่าไปล่วงละเมิดนะให้เว้นออกอย่าไปทำมันของไม่ดี เหมือนเราเว้นออกจาก กองคูถกอง สกปรกทั้งหลายที่เราเดินทางไปที่ไหนเห็นมันเป็นอันตรายแล้วก็ถอยออก ไปเจอ ขี้หมาอย่างเงี้ย <laughs> เว้นออก5 วา 3 วานั่นแหละที่นี่ กลัวนะ สุดท้ายมาทุกอย่างมันก็ลงไปสู่ในเวิงวนของอกุศล ช้างตายเพราะความโลภ งูเห่าตายเพราะความโกรธ คนตายเพราะความโกรธก็เยอะนะ ทุกวันนี้นะ แม้ว่าไม่ตายก็พลิกชีวิตใหม่ ต้องไปจองจำในคุกในตาราง เพราะความโกรธบันดาลโทสะ อีแรงก็มาตายเพราะความหลงทีนี้ หลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หลงในสิ่งเหล่านี้ หลงใน โลกธรรมทั้งหลาย มีลาภเกิดขึ้น โอ้ ได้ลาภใหญ่แล้ว ได้อาหารใหญ่แล้ว อุดมสมบูรณ์ เช้ามาก็มุดเข้าไปรูตูดช้าง <laughs> ไปกินอยู่ข้างในนู่น กินไปกินมา กินก็ไปเรื่อย ลึกเข้าไปเรื่อย ลึกเข้าไปเรื่อย หนังช้างก็เหี่ยว ปิดรูที่ออกที่ออกไม่ได้ ตายเลยเนี่ย ชีวิตสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายจึงวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก กิเลสกรรมวิบากอยู่ตรงนี้แหละ เป็นผลให้เราได้อยู่ตรงนี้แหละ เราก็ต้อง มันก็ทำให้เรามาเกิดอยู่อย่างนี้แหละ ก็เพราะมันชุ่มด้วย กามคุณนี่แหละ มันถึงมาเกิดอยู่ตรงนี้แหละ พอเกิดมาแล้วก็ มีโขงช้าง ผู้พาเราไปสู่แห่งความหลุดพ้น อย่างคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนกับโขงช้าง สัตว์ที่ใหญ่ที่สุด พาเราออกไปสู่แห่งความสว่างไสว เหมือนกับ ลูกไก่ที่มันกระเทาะเปลือกออกมาตัวแรกเลยนะ โอ้โลกนี้มันสดใสแค่นี้โอ้ยมันสดใสเราอยู่ในไข่ก็นึกว่ามันดีแล้วพอทะลุเปลือกไข่ออกมาโอ้ มันอะไรมันสวยงามขนาดนี้ สิ่งที่มันสวยงามสิ่งที่มันดี กว่าที่เราประสบพบเจอทุกวันนี้มันยังมียิ่งรสอะไรมันจะเท่ากับรสพระธรรม สัมผัสอะไรจะเท่ากับสัมผัสธรรมะของพระพุทธเจ้า เนี่ยพวกนี้มันสวยงามมันดีมันจะไม่สวยงามยังไงลองคิดดูดิไปอยู่ในสังคมไหนถ้าคนมีศีลมีธรรมก็จะมีความเอื้อเฟื้อมีความเมตตามีการให้อภัยกันอยู่ตลอดเวลา มันจะสวยงามขนาดไหน ถ้าจะพูดให้มันยิ่งใหญ่ก็แผ่นดินนี้มันราบเป็นหน้ากองนั่นแหละมันไม่มีที่สูงที่ต่ำพอมันราบเป็นหน้ากองมันก็สมบูรณ์กันไปหมดเลยทีนี้ ชีวิตจิตใจของคนก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาไปใช้ คนไม่อยู่ในสังคมเดียวกันไม่โกรธกันไม่นินทากันไม่โมโหโทโสไม่ลักไม่ขโมยอ้าวมาดูที่มันจะมีความสุขไหมโลกนี้ มันก็มีความสุขนะ ทีนี้เราก็ พยายามยับยั้งชั่งใจตนระงับโกรธได้ระงับความโลภได้พอประมาณในตนอย่าไปตะเกียกตะกายให้มันเกินไปคนรวย เห็นไหมคนมีอำนาจมันเป็นยังไง มันพ้นอำนาจความเจ็บความแก่ความตายไหมมันพ้นไม่ได้สุดท้ายมันก็ เดฟสมอเด้ม่องเท่ง ตายแก่แก่หมด จะว่ายังไงล่ะทีนี้ยังจะมาแข่งแย่งชิงดีกันอยู่ พี่น้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันโอ้ยมัน เกิดอยู่ในท้องแม่เดียวกันพ่อแม่เดียวกันพ่อแม่เลี้ยงมาข้าวหม้อเดียวกันแกงหม้อเดียวกันโตมาอวดเก่งทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เคารพบิดามารดา แต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งแม้พ่อแม่ตายจากไปนานนับ ปีแล้วก็ตาม พี่น้องยังสมัครสมานสามัคคีปองดองเชื่อ ถ้อยฟังคำสอนพ่อแม่อยู่ พ่อแม่ก็ตายจากเราแต่กายเท่านั้นแล้ว เป็นไปตาม กฎแห่งธรรมชาติเท่านั้นแหละแต่คำสอนนั่นแหละพอเราลึกถึงคำสอนปุ๊บพ่อแม่เราไม่เคยตายจากเราหรอก พอเราทำยิ่งตามคำสอนได้โอ้ยภาพพ่อภาพแม่เนี่ยมันชัดกว่าอยู่ในทีวีชัดอยู่ในโทรศัพท์อีกชัดกว่าอยู่ในกรอบรูปอีกสัญญาจำพวกนี้มันแจ่มใสมันแจ้งชัดขึ้นมาอู้ยนึกถึงคำสอน พ่อสอนให้รักกัน อภัยให้กันดูแลกันพี่ดูแลน้องน้องเคารพในพี่ ให้จำคำสอนพ่อแม่นี้ไปทีนี้คนเรามันก็เป็นธรรมชาติเลยทีนี้ ตอนมันเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวยังไม่มีครอบมีครัวอ้าวมันก็รักกันดีแหละพี่น้องมันไม่มีคนอื่นเข้ามาแทรก อ้าวพอใจโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมาเต็มที่มีครอบมีครัวอ้าว คนอื่นเข้ามาแทรก แล้วทีนี้เอายังไงทีนี้ความคิดมันก็เปลี่ยนไป ความรักพี่รักน้อง 100% มันก็เหลือแค่ 50-60% หรือว่ามันหายไปหมดเลยก็มีมันก็ไปรักเมียรักลูกมันนั่นแหละทีนี้ เอาแหละทีนี้จะว่ายังไงนะมันเป็นอยู่อย่างนี้โลกนี้เป็นอยู่แบบนี้ คนก็มาตายเพราะความโลภความโกรธความหลงนี่แหละจะมีใครจะไปทะลุ กงอำนาจตัวนี้ไปได้หายาก มีนานๆที่จะมีพระโพธิสัตว์มาตรัสรู้ทีหนึ่งมาบอกมาสอนมาชี้แนะ มีครูมีอาจารย์มาบอกมาสอนมาชี้แนะมันก็ยังไม่เอาอีก <laughs> จะว่ายังไงล่ะ อ้าว พูดให้ฟังเฉยๆหรอก ไม่รู้ใครจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่ละที่นี่ <laughs> ใครหวังใครอยากได้ดีก็เอาไปทำ ใครไม่อยากได้ก็แล้วแต่ละที่นี่ว่ายังไงล่ะ